เป็นไรวะค้าง อ้าว เฮ้ย ค้าง เอาละครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องแพ็กเกจยี่สิบเจ็ดกล่องกันเลยดีกว่าครับกล่องออกลบยี่สิบเจ็ดกล่องเมื่อกี้เปิดไปกล่องไม่ทันได้อัด วันนี้เรามาเพี้ยนในการอัดกล่องกันดีกว่าครับ อ่ามีตะขอเคียวเกี่ยวหญ้ามีสกุไลไข่ควงมาขายหน้าบ้านด้วยนะครับไม่ซื้อกูจะเปิดกล่องไอสัตว์มามั่วหมดนะครับเรามาเปิดกล่องที่หนึ่งกัน จะเอาผงเพชรครับไม่เอาอะไรครับนี่ครับตึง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 วันนี้จะเปิดเป็นการ เปิดกล่องที่มากที่สุดเท่าที่ผมเคยเปิดมาในคลิปนะครับ ปังเข้าไป ไหนๆจะทำคลิปเปิดกล่องแล้วเปิดให้มันชัวร์ชัวร์โชว์ทุกอันเลยนะ ว่าจะได้ผงเพชรกี่เท่าไหร่ครับนี่เป็นไงครับมา จะพอไหมครับ ไม่พอต้องเปิดแพ็กเกจหัวกะทิอีกหนึ่งกล่องนะครับเพื่อจะ เอาไปซื้อ ชั้นเจ็ดนะครับไอ้เจ้าคอปสี่ไอ้ อาร์ พี จี สี่ลูกอ่ะผมจะเอาไปซื้อนั้นวันนี้เลยถลุงหน่อยครับ ถลุง ออกรบเพื่อเอาผงเพชรล้วนๆเลยนะครับ จะได้เปล่าไม่รู้นะครับ มา เปิดนานมาก ออกรบมันจะออกซ้ำๆมันจะไม่ ไม่มีของอะไรให้เราใหม่หรอกถ้าเราเล่นเวลสูงๆแล้วอ่ะมันก็จะออก เดิมๆอ่ะทำใจได้เลยว่า มันคือผงเพชร แค่นั้นเองมันไม่มีอะไรมาใหม่ให้เราหรอก เล่นแล้วก็แจกจัง มันเป็นรางวัลเกียรติยศเลยนะครับรางวัลแพ็กเกจออกรบที่เขาแจกอะ ตอนที่เราเล่นนะครับ ก็ถ้าเกิดเราเราเล่นอ่ะมันได้เท่าไหร่อ่ะมันได้ ยี่สิบบาท ไม่สูงนะครับกล่องออกรบกล่องหนึ่งสี่สิบบาทถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศที่น่าภาคภูมิใจ แต่ผมกล้าพูดเลยครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนทองเยาวราชเลยไม่มีใครอยากได้กล่องออกรบอยากจะได้ตังค์ยี่สิบบาทมากกว่า เปิดกันไปกี่กล่องเลยก็ไม่รู้ผงเพชรทางนั้นเห็นไหมครับ ฟึบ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  เห็นไหมครับผงเพชรล้วนๆเดี๋ยวเอาแค่ยี่สิบกล่องแล้วเข้าไปซื้อปืนได้ได้ไหมหมื่นเก้าชิ้นหนึ่งอ่ะ แล้วก็เปิดไปของได้มาฟรีครับไม่ได้ซื้อได้หา แต่ว่ามันจะได้น้อยนะผงเพชรมันจะได้ไม่เยอะไม่เหมือนกล่องหัวกะทิถ้ากล่องหัวกะทิอาจจะได้ผงเพชรเยอะกว่าในบรรดาทุกกล่องเลย แม้แต่กล่องสุดยอดหรือว่ากล่องแพ็กเกจยักษ์ก็ผงเพชรยังไม่ได้เท่าแพ็กเกจหัวกะทินะครับหัวกะทินี่แพ็กเกจ รู้สึกว่าจะให้ผงเพชรที่สูงมากครับเคมสูงนะเรียกเคมสูง กล่องออกรบแม่งเคมตามต่ำได้ราคาแพงรถเทามาแล้วสิบเก้า เปิดไป อ่า แปดกล่องกล่องนี้แหละแปดกล่องกล่องนี้ มาครูซเหมือนเดิมครับมันก็เป็นปืนตัวเดิมๆเนี่ย เปิดกล่อง เปิดไป เปิดแบบบ้าละห่ำเลยดูซิว่าจะใช้เวลาการเปิดนานแค่ไหนนี่แค่เอาแค่เปิดกล่อง นี่เปิดกล่อง เก็บไว้นานมากครับเก็บไว้ เกือบเกือบเดือนมั้งอันเนี้ย ไม่แน่ใจน่าจะประมาณนั้นอ่ะ เพราะไม่ได้เปิดเลยได้กล่องมาก็ปล่อยทิ้งกระเลียกระลาดกระเลกระลาดเพื่อรอจังหวะจังหวะหนึ่งที่จะซื้อปืนเรียกสะสมสมบัติไว้ครับสมบัติเก่า เก่าเก็บเก่าเก็บ โหน็อตเทามาเป็นกุลุตเลย ต้องใช้เวลานานมากในการเปิดกล่อง ตอนนี้เราก็คุยสายอยู่กับเดอะแฟนนะครับเหมือนมันไอครับต้องใส่ไข้มันจะแดกครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยร่างกายไม่แข็งแรงแต่เสือกอยากจะเป็นทหารโหสัตว์ไม่ฟิตเฟิร์มร่างกายเลย โทรหามันทีไรแบตเอ้ยไม่ใช่โทรหามันทีไรไข้มันแดกมันทุกครั้ง อ้าวน็อตเขียวบ้าอะไรมาอยู่ในกล่องออกรบอ่ะ เออธรรมดาอยู่ในกล่องหัวกะทิไม่ใช่เหรอน็อตเขียว โอเคน็อตเขียวมาก็อัปเกรดอีกอ่ะ เพื่อจะเพื่อจะได้เอ่อ ร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม ถ้าร้อยยี่สิบห้าเราก็ จะเปิดกล่องแพ็กเกจหัวกะทิได้อีกหนึ่งอันใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่แน่ครับถ้าเกิดได้ร้อยยี่สิบห้าผมอาจจะ เปิดผ่านก็ได้ออกรบก็ได้ เอ้ยไม่ใช่ แพ็กเกจเอาชุดก็ได้แต่ชุดเก่าผมไม่อยากเปิดกลัวแม่งได้ซ้ำ อดทนดูกันหน่อยครับ อีกสิบสองกล้องแค่นั้น อีกนะครับอีกสิบสองกล้อง ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ไม่ได้โกงไม่ได้แฮกนะครับเดี๋ยวคุณจะหาผมอุ้ย พี่เพชรผู้เด่นเก้าสิบเก้าแฮกกระเป๋าวะไม่ได้แฮกครับแม่งสะสมไปนานจัด ก็เลย มีเยอะกว่าปกตินิดนึง เกลียดมากเลยเห็น อาร์ พี จี เมื่อกี้อย่างนี้โอ้โหสัตว์ อาร์ พี จี เหี้ยเลยยิงยังก็ปืนกล แม่งผมไปเจอ เนี่ยเจอหลายรอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวว่าจะถึงได้เตรียมวิดีโออัดไปตลอดถ้าเจอจะอัดเลยทันที เพราะว่า อาร์ พี จี มันยิงอย่างปืนกลได้ยังไงอะ ไม่ต้องเปลี่ยนกระบอกเลยวิ่งไปยิงไปเท่าไหร่ก็ตายหมดอะ มันซอยอย่างกับปืนกล เหลือสิบกล่อง สิบกล่องสิบกล่อง สิบกล่อง ปลายปืนอะไรยังไงวะเนี่ย เหลือสองร้อยไม่รู้ได้ปลายปืนอะไรมั่งไม่รู้ของเรา จัดจัดไป อัพกันไปเรื่อยๆ สะสมไว้นานมากครับเก่าเก็บไปเนี่ยถ้าเป็นพระก็คงจะหลายบาทแล้วเปิดกล่องเขาเรียกเปิดเปิดกลุ่นะเปิดกลุ่เปิดกลุ่ของเก่าครับ จะเอา อาร์ พี จี สี่นัดครับ พยายามถึงขั้นกระเคาะกระปุกออมสินแล้วนะเนี่ยวันเนี้ยกระปุกออมสินของฉันอ้าวน็อตเขียวมันหลงมาตัวเดียวเองนะ ยังดี ตัวเขียวลงมาตัวยังดียังได้อัพ อืม เอาเข้าไป เมื่อยกันยังครับขี้เกียจดูกันยังครับเปิดกล่อง แต่ผมบอกตรงเลยผมขี้เกียจเลยล่ะ เหมือนเปิดแล้วมันมันไม่มีความระทึกใจอ่ะเหมือนเหมือนมันเปิดเหมือนแล้วเปิดเล่นทรงเดชอ่ะเปิดแบบเออเออเปิดเปิดไปเถอะ ไม่มีความตื่นเต้นเลยไม่เหมือนเมื่อเมื่อตอนที่มันอัปเกรดเมื่อตอนที่มันเล่นเวอร์ชันแรกๆครับ โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบเปิดกล่องอะไรแต่ละอย่างนี่มันจะเป็นแบบโอ้โหโอ้โหอาฮาอือฮืออือฮือ แบบได้ปุ๊บต้องรีบเปิดเลยแบบ คือ คือของที่มันได้มันได้เยอะอ่ะมันมันได้แบบมันได้คุ้มค่ากับการเปิดกล่อง แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นเปิดกล่องแบบ ผมว่ามันห่วยอ่ะ ห่วยขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วกล่องก็ทำออกมาแม่งซะสี่อย่างเลย ต่อไปเดี๋ยวมันต้องทำกล่องแล้วไหมกล่องผมว่านะ แบบกล่องพวกน็อตพวกอะไรเงี้ย เปิดเอาแต่น็อตอย่างเดียวอะไรเงี้ย ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ เพราะช่องทางพี่แกต้องทำมาหากินอยู่แล้ว ในความรู้สึกผมนะ เดี๋ยวต้องมีกล่องเปิดน็อต คุณจะเอาน็อตทองน็อตเทาน็อตเขียวอะไรเงี้ยคุณก็เปิดได้กล่องละเท่าไหร่สองร้อย มีสองชิ้นอย่างเงี้ย ผมว่ามีแน่เลยในเวอร์ชั่นหน้าต่อไปเนี่ย เพราะพี่ล้อแกเป็นคนละโมบอยู่แล้วครับเขาไม่ยอมอยู่หรอกเรื่องกล่องอ่ะ นี่น็อตเขียวตัวสุดท้าย สรุปว่าเราเปิดอ่าไปยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดกล่องเราได้น็อตเขียวไปสองตัว โอเคนะน็อตเขียวสองตัว นี่ไงน็อตเขียวสองตัวนะครับ เรามาดู สี่หมื่นเก้าเอง ไม่พอหรอก สี่หมื่นเก้าอ่ะ ใช่ปะ จะพอได้ไงสี่หมื่นเก้า นั่นขาดอีกขาดอีกมือ ขาดเก้าพันอีก เดี๋ยวไปดูดิว่ามันเหลือมันได้กี่ชิ้นละ ว่าสมควรที่เราจะฟิต firm ร่างกายเพื่อจะเล่นมันหรือเปล่านะครับ ไหนดูสิ โอ้โหแม่เจ้าวันนี้มันเป็นวันอะไรของเรานะครับผมขาดอีกชิ้นเดียวอ่ะผมขาดเงิน เก้าพัน บาท ผมจะไปหาตรงไหนเนี่ย แล้วมีเงินอยู่ห้าสิบดอลลาร์สหรัฐ เอ่อสรุปว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจบคลิปนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมมาหาตังค์เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาลงใหม่อีกทีครับหาตังค์อีกผงเพชรอีก ผงเพชรอีกอ่าผงเพชรอีกเท่าไหร่วะผงเพชรอีกอีกอีก อ่าอีกเก้าพันตีว่าเก้าพันแล้วกันอีกเก้าพัน เก้าพันก็จะได้ อาร์ พี จี ชั้นเจ็ดแล้วครับ เป็นชั้นที่ใฝ่ฝันมานานครับ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันครับแน่นอนครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อคลิปเลยครับสวัสดีครับ